สวัสดีค่ะ เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเพียรพยายาม เราอยากจะได้แล้วเราเสาะหา อย่างพยายามเสาะหาคำตอบให้ได้ว่ามะม่วงต้นนี้ คือมะม่วงพันธุ์อะไร ในที่สุดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ได้เห็นเจ้าของบ้านสอยให้ด้วยนะคะ เจ้าของบ้านบอกว่าคือมะม่วงแอปเปิ้ล มะม่วงแอปเปิ้ลเนี่ยเคยเห็น หลายปีแล้วตอนนั้นยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม ในหมู่บ้านที่อยู่ค่ะ หมู่บ้านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงหมู่บ้านจัดสรรนะคะ บ้านที่อยู่บ้านเกิดเนี่ย มันจะมีครูคนหนึ่งเขาปลูกมะม่วงแอปเปิ้ล ชาวบ้าน ไม่ชอบเลยมะม่วงแอปเปิ้ลชาวบ้านบอกว่า มันฉุน ไม่มีใครเก็บไปกินเลย ยังไปสอยมามันลูกใหญ่มากนะคะแต่ลูกใหญ่กว่านี้นะ มันลูกใหญ่กว่านี้ ประมาณ 4 เท่า พอเข้ากรุงเทพก็เลยลองเฉาะกิน ด้วยอุปทานที่ว่าได้ยินชาวบ้านบอกว่า มันฉุนภาษาอีสานก็คือมันขิว พอกัดกินไปเอ๊ะทำไมมันอร่อยจังมันกรอบมันอร่อย แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ากินไปแล้วก็ได้ คิดถึงแต่คำพูดของชาวบ้านว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะก็กินไปก็ไม่สนิทปากเท่าไหร่ ในที่สุดครูคนนั้น โค่นมะม่วงแอปเปิลต้นนั้นเลยเพราะมันดกมากไม่น่าโค่นเลยเสียดายมากๆเลยค่ะพอไปปีต่อมาก็ถามหามะม่วงบอก มันหายไปไหนเขาบอกว่าครูเขาโค่นทิ้งให้คนโค่นทิ้งแล้วดูสิคะด้วยความที่ว่าเขา มอง ไม่รู้จะพูดยังไงทีนี้ต่อมาอันนี้คราวนี้พูดถึงบ้านจัดสรรนะ ที่อยู่บ้านจัดสรรนะคะในกรุงเทพเนี่ย มันก็จะมีเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านเยื้องกันไปค่ะเขาปลูกมะม่วงแอปเปิ้ล แต่ต้นยังโตกว่าท่อนแขน ต้นแขนหน่อยหนึ่ง โอ้โหลูกห้อย ระยงระยางสวยมากแล้วแก้มเขาแดงคล้ายแอปเปิลแมคอินทอชค่ะ คล้ายแอปเปิลแมคอินทอชคำว่ามะม่วงแอปเปิลเนี่ยเพราะว่าลูกเขาจะคล้ายแอปเปิล คือจะคล้ายแมคอินทอชนะคะจะไม่คล้ายแอปเปิลพันธุ์อะไรนะที่เป็นแอปเปิลของสโนไวท์อ่ะไม่ใช่พันธุ์แบบนั้นนะคะมันจะคล้ายแมคอินทอช อุ้ยดีใจในที่สุดก็ได้รู้ แล้วว่าเขาคือ มะม่วงแอปเปิล นี่ เจ้าของบ้านบอกว่าถ้ายังลูกยังไม่แก่เขาจะเปรี้ยว ค่ะใช่ค่ะเขาจะเปรี้ยว แต่พอได้แก่แล้วน่าจะสุก น่าจะหวานขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ